สวัสดีครับแฟนคลับ FC ของวาซั่น ชาแนลนะครับ เรามาสรุปหวยสำนักต่างๆนะงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ นี่คือหมาสีหมอกนะครับหมาสีหมอก หวยก็จะเป็น 56028 นะครับสำนักนี้ถือว่าแม่นที่สุดวันนี้เราจะมาสรุปหวยจากสูตรอาจารย์ต่างๆนะครับ อันนี้หมานำโชคนะครับ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 บนนะครับเขาบอกว่ามี 4 มี 2 มี 9 นะครับสรุปมาก็มี 2 มี 4 เมื่อประกบกันเข้าก็ 0 2 7 2 0 4 7 4 อันนี้คือบนนะครับ หมานำโชค ล่างก็คือ 1 2 6 นะครับ สรุปออกมาคือได้ 1 กับ 6 นะครับ ประกบกันเข้าก็จะเป็น 1 3 1 8 6 3 8 6 นะครับ นี้คือหมานำโชคนะครับ เราเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะเขาเท่านั้นนะครับ สูตรนี้ครับถล่มเจ้ามือนะครับ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ วิ่งบนให้ 1 ครับ 3 ตัวก็จะมี 415 1215 นะครับ ต่อไปล่างนะครับ ฟันตัวเดียวคือ 8 คือ 83 แล้วก็ 89 เด่นก็คือ 8 นะครับ นี้คือถล่มเจ้ามือนะครับ ชอบตัวนั้นจัดตัวนั้นนะครับ เราเป็นแนวทางให้ท่านซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สิงโตแดงนะครับ สูตรนี้ครับ บนเนี่ยเข้าทุกงวดก็จะมีเลข 2 เลข 3 เลข 6 เลข 8 เลข 0 นะครับ 3 ตัวบนก็จะมี 4 2 8 7 2 4 0 2 5 นะครับ 2 ตัวก็จะมี 2 4 แล้วก็ 2 8 อันนี้คือสิงโตแดงนะครับ ล่างเข้าทุกงวดก็จะมีเลข 0 เลข 2 เลข 9 นะครับ เขาก็จะให้คือ 98 และ 95 นะครับ นี้คือสิงโตแดงนะครับ ชอบตัวไหนจัดตัวนั้นเลยครับ อันนี้สูตรเลขล็อกพารวยนะครับ ชอบล็อก 1 ล็อก 2 ล็อก 3 ล็อก 4 ล็อก 5 ล็อก 6 ล็อก 7 ล็อก 8 ล็อก 9 และ 0 ครับ อย่างชอบ 1 นะครับก็คือ 1 2 1 3 1 8 1 9 อย่างนี้ครับ อันนี้คือชอบเลขล็อกนะครับ ถ้าท่านได้หวยตัวเดียวนะครับ ชอบตัวไหนให้ซื้อตามล็อกตัวนั้นครับ เช่นล็อก 7 ก็ชอบ 7 2 7 3 7 8 7 9 อย่างนี้ครับเขาเรียกว่าล็อกพารวยครับ คือท่านได้หวยตัวหนึ่งตัวใดนะครับ ชอบท่านก็ซื้อตามล็อกนี้ครับ บอกเลยครับ สูตรนี้เข้าเกือบทุกงวดครับ อาจารย์หนูนะครับ สูตรอาจารย์หนูเลขมงคลบนนะครับ บนให้2ครับ2กับ5นะครับ ใครชอบเลขวิ่งนะครับ เลขมงคลเลข3นะครับ ก็จะมีเลข3เลข8อันนี้คืออาจารย์หนูครับ เด่นบนตัวเดียวให้2เด่นล่างคือ3นี้คือสูตรอาจารย์หนูครับ เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ เด่น3รอง2นะครับ เด่นสุดก็คือ3 7 2 8นะประกบกันเข้าก็คือ 3 1 1 3 3 5 5 3 3 9 9 3ครับ2 0 0 2 2 3 3 2 2 6 6 2นี้คือเจ้าแม่ตะเคียนทองงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ครับ ชอบตัวไหนจัดตัวนั้นเลยครับ งวดนี้มาสีหมอนะครับ1 กุมภามีเด่น2 5นะครับ วิ่งบนฟัน5ตัวเดียวนะครับ วิ่งล่างนะครับเลข3ตัวเดียวนะครับ บนก็จะมี5นะครับ2 0 2 7 5 0 5 7นะครับ เลขล่างเด่นก็จะเป็น3ครับ จะเป็น3 1 3 6 8 1 8 9นะครับ นี้คือม้าสีหมอกครับ1 กุมภาครับเจ้าพ่อปากแดงนะครับ เด่น3 8 5 4ครับ เด่นรองคือ5กับ8นะครับ3ตัวก็คือ5 6 4ครับ1 2 8 5 0 0 5 5 4 4 5 5 9 9 5นะครับ8 2 2 8 8 3 3 8 8 7 7 8นะครับ นี่คือเจ้าพ่อปากแดงนะครับ ชอบตัวนั้นจัดตัวนั้นครับ ตัวเด่นก็คือตัวใหญ่ในเลข3นะครับ8 5 4นี่คือเจ้าพ่อปากแดงครับ อันนี้อาจารย์หนูนะครับ เลขมงคลให้2ครับ มงคลล่างให้3นะครับ ส่วนใหญ่นี่เข้าตรงๆนะครับ นี่คืออาจารย์หนูครับ
วิดีโอบ่